เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจริงใจเกมเมอร์กับผมควิดเลยครับ กับเกม Pokemon TCG Pocket นะครับ หายไปหลายอาทิตย์เลยเนาะต้องบอกว่า ผมเล่นอยู่เรื่อยๆนะ แต่พอขึ้น Master แล้วก็ปล่อยเลยนะครับ แล้วก็ช่างมันเลย ซึ่งผมก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันประสบการณ์ที่ผมได้เล่นกับแพ็ค A4 ใช่ไหม มาเป็นกระดาษเลยเนาะ แพ็ค A4 นะครับ ก็คือแพ็ค มันชื่อ A4 จริงๆใช่ไหม จำผิดตลอดนะ ใช่ปะ A4 ใช่ปะ A4 นะ ผมข้าม Tournament Report Week 40 ไปนะครับ แต่ผมขึ้น Master ตั้งแต่อาทิตย์แล้วแล้วนะ คือช่วงนี้ผมค่อนข้างยุ่งนะครับ ไม่ค่อยได้เล่นเลย ก็คือแค่เปิดซองอย่างเดียวนะครับ วันนี้ก็อยู่กับTournament Report Week 41 นะครับ ซึ่งแพ็คไอแพ็คชื่ออะไรนะ Wisdom of Sea and Sky ป่ะ Wisdom of Sky and Sea อะไร มาเป็นเพลงเอิร์ธภัทรวีนะ เมื่อไรที่เธอเหงาไม่มีใคร <laughs> คนดูงง อ่ะ นี่แหละ ก็จริงๆ meta เนี่ยค่อนข้างไม่ได้เปลี่ยนมากนะครับ แต่มีเจอเยอะๆเนี่ย อันนี้ประสบการณ์ผมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมันจะเป็น deck อะไรนะนิมเฟียกับ เอฟี่ที่แบบผมว่าเก่งอ่ะ เพราะว่ามัน evo ได้แน่ๆหนึ่งตัว แล้ว damage มันมาเลยนะครับ turn 2อ่ะ damage มันได้เลยอ่ะ70หรือ80อ่ะได้แน่ๆ แล้วก็ได้ heal ด้วยอย่างเงี้ยมันค่อนข้างเก่งนะสำหรับผมส่วนตัวแต่ผมยังเปิดไม่ได้นะครับ ก็เลยไม่ได้เล่นนะ แต่นั่นแหละผมก็ขึ้น Master ด้วย deck อื่นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมี deck ผมติดบ้างไหมแต่คิดว่าไม่มีนะ เพราะว่า deck มันไม่ได้เก่ง แต่ผมว่าผมมาในจังหวะชุลมุนด้วยแหละ มันกำลังแบบลองอะไรหลายอย่างเนาะ แล้วก็โชคดีด้วยแหละ ผมคิดว่านะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นลงไว้วันที่ 12 สิงหานะครับ วันนี้ผมที่อัดเนี่ย 14 สิงหานะครับ น่าจะได้ลงวันศุกร์วันพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ที่ไทยครับ <laughs> วันนี้ที่นี่ เขาบอกว่าการมาถึงของเนี่ย Espeon EX คือ EFE EX ผมว่ามันเก่งเลยนะ คือจริงๆอ่ะมันดูไม่ค่อยเก่งนะ เพราะว่า damage แค่ 80 แต่มัน heal ได้ แล้ว deck meta ปัจจุบันเนี่ย ผมว่ามันเป็น damage แบบค่อยๆตอดอ่ะ deck aggro อ่ะ deck เร็วอ่ะ aggro ใช่ไหมเน้นแต่ deck เร็วๆอ่ะ damage ไม่ได้แรงมากแต่ว่าตีต่อเนื่อง คือ 80 มันไม่ได้เยอะนะ แต่ว่า2 turn 160 ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ใช่ไหม เทียบกับอะไร เทียบกับลิซาดอน ใช่ลิซาดอนไม่ใช่ลิซาดอนลิซาดอนไม่ใช่ลิซาดอนอะไรนะไคริวอย่างเงี้ย damage 180 แต่ต้องเว้น1 turn ใช่ไหมครับ มันก็2 turn 180 160 อย่างเงี้ยมันก็โอเค แล้วก็การ์ดใบอื่นเนี่ย damage มันก็ไม่ได้เยอะนะครับ ก็เลยถือว่ายังอยู่ใน meta ได้ แต่ผมไม่รู้ปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง ผมเคยกลับเข้าไปเล่นอยู่พักหนึ่งนะ แต่แพ้รัวๆเลยนะครับ แล้วมันแต่เดี๋ยวนี้ season มันไม่ drop ลงมาแล้วไง มันถึงแค่อะไรอะ Master แล้วมันก็จบใช่ไหม มันถึงแค่ Master แล้วมันก็ไม่ตกลงไปแล้ว ก็เลยถือว่าเล่นได้ แต่ก็นั่นแหละ ผมก็ยังไม่ชนะเลยนะ ตั้งแต่ขึ้น Master ไป แต้มเนี่ยอยู่ที่ 1450 นั่นแหละครับ <laughs> โอเคเขาบอกว่าดาร์กตีน่านะก็คือเจติน่ากับดาร์กไลนะครับเซตเนี้ยก็กลับมาสู่ meta อีกครั้งหนึ่งนะมาดู Tournament Fox EX นะครับ Weekly ก็มีคนเข้าอยู่ 352 คนนะ ก็เป็นดาร์กไลนะครับเอฟี่นะพอๆกัน แล้วก็ยังมี ไอ้นี่ใช่ไหม บูสเตอร์นะครับบูสเตอร์จริงๆก็ยังเก่งอยู่นะ แต่ผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นเท่าไหร่ deck ยุงก็กลับมานะครับ deck ยุงก็กลับมา damage 120 2 turn 140 ก็ถือว่าไม่น้อยนะ แล้วก็พอ set up ได้แล้วเนี่ย มันกระโดดไปกระโดดมาตีได้ต่อเนื่องด้วยนะ แล้วก็เลือดก็เยอะประมาณหนึ่ง แล้วก็โปเกมอนไฟเนี่ยตก meta ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แทบว่าไม่มีแพ้ทาง damage แพ้ทางก็เก่งขึ้นเยอะนะ มี อะไรนะซิวารี่นะซิวารี่ก็ยังเป็น deck ที่ผมใช้อยู่ช่วงหนึ่งนะครับซิวารี่โอริโคริโอสีเหลืองนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวอะไรนะซาราโอร่านะครับไอเนี่ย deck ไวอ่ะแต่ว่าก็พาผมไปได้แค่ประมาณ Ultra 4นะก่อนที่ผมจะเปลี่ยนมาเป็น deck <laughs> ผมบอกไปทุกคนต้องไม่เชื่อ เดี๋ยวผมเฉลยตอนจบนะ แล้วก็มี ลิซาดอนนะ Shining Delivery ยังอยู่นะครับ แล้วก็มี แต่ว่านิมเฟียนี่มันอยู่ทุก deck อยู่แล้วนะครับ ช่วยกันจั่วใช่ไหม ทีมที่เข้าสู่รอบ top 8เนี่ยก็มีดักไล3ทีมนะครับ มีบูสเตอร์2ทีมกัสลอ1ทีมทีลาติน่า1ทีมนะครับ แล้วก็ทาพูโคโค่ด้วยนะยังเข้ามาได้นะ อันนี้คือ deck list ของคนที่ชนะนะครับดักทีน่านะ ไม่ได้มี combo พิษนะครับ เหมือน meta เหมือน patch ที่แล้วนะ เหมือนแพ็คที่แล้ว ก็เป็นเจติน่าดักไลปกติเลยเล่นแบบเดิมๆนะ ไม่มีการ์ดใบใหม่ด้วยความเซ็งอยู่นี้คือแบบพี่เอา meta เดิมอะชนะทัวร์นี้ได้นะ เอาดิ ไม่ต้องมีแพ็คใหม่กันแล้วนะ เกมมันเลยน่าเบื่อเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะแล้วก็มีอ๋อมันที่ปรับนิดหน่อยนะครับของบูสเตอร์นะไม่ได้มา combo คู่กับไอรีเฟียอีกแล้วนะครับ ก็ใช้ตัวแม็กบี้มาช่วยติดจี้แทนนะซึ่งถือว่าดีมากเลยถ้าโจได้เป็นใบแรกแต่ว่ามันอาจจะแอบยากนะเพราะว่า ยังไงอ่ะมันมีโปเกมอนตั้ง6ใบเลยนะเนี่ย basic 6ใบนะเวลาจู่ต้นเกมมาโอกาสจะได้แบ็กบี้มาต้นเกมก็ค่อนข้างยากนะครับ ใช่ไหมมันแล้วนี่ไม่มี item ถอยด้วยนะครับก็คือ มีก็ใช้เลยอะแล้วก็ติดจี้แบบ pure ๆไปก็ได้นะ3 turn ได้ตีใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมีอันนี้ก็เร็วหน่อยถ้ามีอันนี้ก็2 turn ได้อาจจะได้ตีแล้วนะ แต่ว่าแลกกับการเสีย1น็อกไปนะหรืออาจจะถอยได้ก็ไม่แน่นะอยู่ที่อีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ ไม่มี red card ไม่มีอะไรเลยครับมีแค่ซาบีน่าตัวเดียว แบบนี้ก็เสี่ยงเหมือนกันนะ นี่ครับก็อีกทัวร์หนึ่งนะครับแมกมา51เหรียญนะ King of the Hill คนเข้า300กว่าคนเหมือนกันนะครับ ก็ deck ที่ชนะนี่ นิมเฟีย กับเอฟี่นะครับ คล้ายๆกันนะ สัดส่วนการเอาเข้าไปแข่งนะครับ คล้ายๆกันประมาณเดียวกันเลยเนาะ แล้วก็นี่ลิซาดันนะฮะ Shining Deviry ยังอยู่นะ2ทีม Darkrai 1 2ทีมนะครับ เอฟี่1ซิวารี่1กัสลอด1แล้วก็ลูเกียโฮโอจริงๆลูเกียโฮโอเนี่ยถือว่าผมว่าเก่งนะ แต่ว่าผมว่าเลือดมันน้อยไปนิดนึงนะเลือด150เนี่ยมันต้นเกมอ่ะกว่าเขาจะเซตที่เซตเกมได้นะโดนตีอย่างน้อย2 turn นะหรืออาจจะ3 turn ด้วยซ้ำถ้าเกิดเริ่มเป็นคนแรก มันเลยทำให้มันไม่น่าจะเลือดพอนะโฮโอลูเกียเนี่ย มันต้องมีมาช่วยนะ แบบพวกไอ้โปเกมอน baby อะไรเงี้ยซึ่งก็ มันก็เหมือนเสียแต้มไปฟรีๆหนึ่งแต้มใช่ไหม อันนี้ก็เป็นเซต deck ของเอฟี่นะครับ ซึ่งก็ มี นิมเฟียด้วยนะฮะ1ใบนะครับ แล้วก็มีเอฟี่ธรรมดาเนี่ยเอฟี่กับนิมเฟีย1ใบ อันนี้ก็ช่วยกันตี คือถ้าเกิดว่ามือเราจั่วได้ดีๆมากๆช่วงตาแรกๆนะครับ เราก็อาจจะพิจารณา อีโวเป็นเอฟี่ตัวเล็กนะเอ้ยเป็นนิมเฟียตัวเล็กนะครับเนี่ยนิมเฟียที่ไม่ใช่ EX อ่ะมันจะแรงนะ damage มันจะเพิ่ม 30 ทุกครั้งที่มีโปเกมอนที่ EVO อยู่ใน bench ใช่ไหมครับ damage สูงสุดเนี่ยมันได้เท่าไหร่33ตัว90ใช่ไหม120 130เลยนะใช่ไหม130นะครับ90บวก40 130คือถือ2จี้เดียว130ถือแรงมากเลยนะแล้วก็ โดนน็อกเอาท์ก็เสียแค่แต้มเดียวด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าถ้าดวงดีมากๆเขาจะได้เล่นตัวนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าดวงไม่ดีท้ายเกมก็มีตัวนี้นะเอฟี่ร่างหนึ่งก็ตีแรงตาม Energy ที่ศัตรูติดอยู่กับโปเกมอนของฝั่งศัตรูนะครับ ก็ถือว่าเอามาล้มไก่เหลืองได้นะสองตัวนี้นะครับจำเป็นต้องมีนะ เพราะว่า ในการแข่งขันเนี่ยอาจจะมีไก่เหลืองบ้างประปรายนะรวมถึงใน rank ด้วยก็มีนะ ก็ถือว่า deck นี้ผมว่าเก่งเลยนะ ถ้าผมมีโอกาสผมก็อยากเล่นนะ แต่ว่าผมยังไม่มีนะเอฟี่EX นะครับผมยังไม่มีเลยนะ ได้มาแค่ใบเดียวนะครับ อ่ะมาดู deck ลูเกียโฮโอนะครับ โอ้นี่มีติดอาเซอุสมาด้วย คือจริงๆอาเซอุสเนี่ยถือว่าโอเคนะ เพราะว่า โฮโอปกติอาเซอุสอ่ะมันมีปัญหาตรงที่มันติดจี้ยากนะครับ มันติดจี้ใช้เวลานานแล้วมันทำอะไรไม่ได้ แต่พอมีโฮโอเข้ามาช่วยติดจี้เนี่ยถือว่าช่วยได้เยอะเลย แล้วก็ มี baby โปเกมอนมาช่วยด้วย แต่ในเกมก็เหมือนกันนะครับ คือเพราะ basic มันเยอะไง basic มันมีทุกตัวเป็น basic หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นต้นเกมจั่วมาเนี่ยโอกาสที่มันจะออกเป็น อะไรอะเซเลโอล่าหรือว่าพิชูเนี่ยครับมันค่อนข้างยากนะ มันมีโปเกมอน basic เยอะไปหน่อยนะ แล้วก็มี Elemental Switch ด้วย อันนี้จำเป็นมากนะครับในการช่วยโยกจี้ ยิ่งมีเซเลโอล่ามา 2 ตัวต้นเกมถือว่าโอเคเลย แต่ว่า bench มันจะเปลืองที่นิดนึงนะครับ มันจะเปลืองที่ bench นะ เพราะว่าโปเกมอนที่เราจะใช้งานเนี่ย มีทั้งโฮโอ อาเซอุสนะแล้วก็ลูเกียผมว่ามันเป็น option นะว่าคุณจะใช้อาเซอุสหรือลูเกียนะถ้าตัวไหนมาก็ใช้ตัวนั้นอ่ะผมว่ามัน damage มันก็ถือว่าไว้ใจได้นะคืออาเซอุสก็มีข้อดีตรงที่ว่าติดจี้ครบแล้วตีได้ยาวๆเลยนะครับ damage สูงสุด130ใช่ไหม ส่วนลูเกียเนี่ยตีแล้วมันดิจี้ตัวเองเพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะเป็นเหมือนตอนจบนะที่สมมุติว่าเราใช้ โฮติจี้ไปแล้วใช่ไหมแต่มันค่อนข้างยากนะอันนี้ผมพูดตรงๆเพราะว่าเวลาเราโดนน็อกเอาท์ไปแล้วตัวหนึ่งเนี่ย คือถ้าเราใช้ปิชูเนี่ยครับมันก็จะเหมือนโดนน็อกเอาท์ไปแล้ว1ตัวใช่ไหมแล้วเราโดนน็อกเอาท์ EX อีกตัวนึงก็จบเกมละ หรือแม้กระทั่งโดนน็อกเอาท์ด้วยเซเลโอล่าเนี่ยมันก็ คือมันแต้มมันมีแค่3แต้มนะครับแล้วเราโดนน็อกเอาท์ไปตัวหนึ่งเนี่ยเราจะหวาดเสียวละ มันจะน้อยมากนะโอกาสที่จะได้ใช้ทั้งอาเซอุสแล้วก็ลูเกียพร้อมกันเนี่ยน่าจะต้องแล้วแต่เกมว่าเกมนั้นจู่ได้ตัวอะไรนะครับ ก็โดยรวมผมว่าไม่ได้เก่งขนาดนั้นมันต้องมือดีประมาณหนึ่งนะฮะ มาดูอีกทัวร์หนึ่งครับ Daniel มินิ Daniel C Mini นะครับ คนแข่ง300กว่าคนเหมือนกันอุ๊ย อะไรอะ ทำไมมีไก่แดงตัวนี้ด้วย อะไรที่แปลกใหม่อย่างนั้นหรือ นะสัดส่วนก็คล้ายๆเดิมนะครับมาดูมี deck ให้ผมดูไหมผมอยากเห็นนะ อันนี้คือdeck ซิวารี่อันใหม่เหรอครับผมไม่เคยเจออันนี้เนาะไก่เหลือง1ใบนะมีพิชู2ใบแล้วก็มีดิโต้ด้วยนะครับเมตามอนจริงๆก็ดีนะ ก็คือเอามาแบบท้ายเกมเนาะโดนน็อกเอาไปแล้วเอาเมตามอนมาปิดเกมอะไรเงี้ยถ้าเกิดฝั่งศัตรูเขามีท่าโจมตีที่แรงๆแล้วก็ปิดเกมฝั่งตรงข้ามได้เนี่ยก็ติดจี้ที่ดิโต้รอไว้นะครับเพราะว่าไอ้ค่าโจมตี copy anything เนี่ยมันต้องมีจี้พอด้วยนะครับถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมีท่าอย่างเช่นดิซดอนเงี้ยต้องติด 5 จี้ มันก็ต้องติด 5 จี้นะสำหรับไอ้เมตามอนตัวนี้นะไม่งั้นมันใช้ท่าโจมตีนั้นไม่ได้นะ โอเคมาดูอ๋ออันนี้เป็นดาร์กไลซิวารี่ไก่เหลืองนะครับ จริงๆก็ได้หมดแหละ แต่ว่าอันนี้ต้อง gen จี้2อันใช่ไหมทั้งไฟฟ้าแล้วก็มืดด้วยเพราะไม่งั้นมันก็ จะลำบาก หรือว่าเราใช้ปิชูในการ gen จี้ไฟฟ้าแล้วโยกเอาก็ไม่มี อะไรโยกนี่ดอนก็ไม่มีนะ Elemental Switch ก็ไม่มี เล่นยังไงครับเนี่ยนี้ เล่นยังไงวะเด็กนี้ไม่แน่ใจนะ พิชู cover single energy อ๋อก็คือพิชูติดจี้ให้แล้วก็ใช้จี้มืดเจนจี้มืดอย่างเดียวใช่ไหม โอ้ก็คือถ้าไม่มีปิชูเนี่ยไก่เหลืองก็ไม่ได้เล่นนะ โอเค แล้วก็มีอันนี้ deck ไวเหมือนกันนะเป็นปิกาจูจาก deck อันนี้เลยนะ Genetic Apex 1 แล้วก็ Shining Reverie 1 นะครับ ความแตกต่างก็คือ 3G ตี 150 แล้วก็ Digi ตัวเองทั้งหมดนะครับ กับอันนี้ก็คือ 2G ตี 30 นะคูณกับโปเกมอนบน bench นะครับ ถ้ามี 3 ตัวก็เป็น 90 ก็ถือว่าแรงนะ 2G ตี 90 แต่เลือดมันน้อยนะ เลือดมัน 120 เองนะครับปิกาจู 2 ตัวนี้ ทาปูโคโคด้วยนะฮะ ทาปูโคโค่ฮะ130 เอง อันนี้ก็คือ deck เน้นเร็วนะ ตีไว อ่ะ ประมาณนี้ แล้วเขาบอกว่า where is the wisdom of sea and sky meta game at เขาบอกตอนนี้ meta อยู่ที่3 strategy นะ กลยุทธ์ก็คือใช้ Dark Tina Tina Dark Light นั่นแหละ ก็ฮิตสุดนะครับ แล้วก็มี Psychic Evolution Toolbox นะครับเนี่ยนิมเฟียกับเอฟี่ใช่ไหมครับ แล้วก็มี Silvery Lightning <laughs> เออ Silvery Lightning นะครับ ไอพวกเซราโอล่าออริโคริโอสีเหลืองนะครับ ก็ damage ไม่เยอะมาก แต่ถือว่ามีตัวยื้อเกมอย่างปอมปอมโอริโคริโอนะไก่เหลืองนะครับ แล้วก็ยังมี Ultra Beast Deck ก็ยังถือว่าเก่งอยู่นะ เซเลสติล่านะสลับตัวได้ก็ซูลูซามิเนะเติมจี้นะครับบัสวอลนะ EX ก็เก่งอยู่นะครับ ยังเก่งอยู่ ในขณะที่อันนี้ดูเหมือนว่าจะค่อนข้างแคบนะครับ Pokemon TCG Pocket ก็ เสนอ healthy gameplay variety ก็มีเกมที่หลากหลายนะครับ Each of top decks use a distinct strategy เขาบอกว่า top deck ต่างๆเนี่ยก็มี strategy ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับก็คือมาเกมมันไม่ได้น่าเบื่อแบบแนวเดียวกันหมดอะไรอย่างงี้ใช่ปะเออก็ถือว่าโอเค ก็มีทั้งข้อดีแล้วก็จุดแข็งจุดอ่อนนะครับWe may not see the same diversity as in the full อาจจะไม่ได้แบบเห็นความหลากหลายเท่ากับโปเกมอนการ์ดเกมจริงๆ ที่เป็นแบบ physical card นะ แต่ก็เป็น game design นะครับ เออผมอยากพูดเรื่องนี้นิดนึง คือผมรู้สึกว่า Pokemon TCG Pocket เนี่ยมันเป็นเกมที่ออกแบบมาให้ casual อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้เห็นการที่ต้องมาคิดแผนกันแบบซับซ้อน แล้วก็มองไกลไปถึงการมีทัวร์นาเมนต์แบบ Official ผมว่ามันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นได้นะ เพราะว่าเกมมันไม่ได้ซับซ้อนมากพอ ผมรู้สึกว่ามันถูกออกแบบมาแบบนั้นนะครับ ไม่งั้นมันไปทับลายกับ Pokemon TCG แล้วก็ TCG Live ด้วยนะใช่ไหม ผมว่ามันทับลายกันนะครับ เพราะฉะนั้น TCG Pocket เนี่ยถูก position มาเป็นเกม casual ที่ไม่ได้ต้องคิดมากนะครับ strategy ไม่ซับซ้อนมากจนเกินไปจนปวดหัว ซึ่งทุกวันนี้ก็บอกได้เลยว่าเกมมันเล่นง่ายนะครับ มันไม่ได้เล่นยาก มันคือใช้ดวงเยอะด้วย แล้วก็ ผมว่ามันเหมาะกับ casual แหละแต่มันไม่ serious พอจะเป็นแบบ competitive play ได้นะพูดตรงๆ เพราะฉะนั้นผมว่าการที่มีระบบ rank เนี่ย ผมว่ามันไม่ควรมีอ่ะพูดตรงๆผมว่ามันไม่ควรมี เพราะว่า เกมมันไม่ได้แบบ คือต่อให้คุณเก่งเป็น pro player ยังไงอ่ะ จังหวะมือ brick หรือว่าจังหวะดวงทอยเหรียญเงี้ย มันเอฟเฟกกับเกมมากอะผมไม่แน่ใจผมไม่เคยเล่น TCG ปกตินะแต่ว่าผมรู้สึกว่า มันไม่ได้จะเอฟเฟกมากขนาดนั้นอะตรงที่แบบว่า2 turn แพ้ไปแล้วอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่น่าจะมีเกิดขึ้นในการแข่งขันแบบ competitive TCG ปกติใช่ไหมล่ะแต่พอแบบอย่างที่คุณเห็นนะผมเคยทำคลิป TCG Pocket ใช่ไหมที่เขา stream ที่เกาหลีอะ เวลามันแพ้กันมันแพ้กันแบบนั้นนะมันแพ้กันแบบว่า turn 2 turn มันแพ้เลยอะ มันไม่สนุกถูกปะผมรู้สึกว่ามันไม่ดีพอนะเกมมันไม่ดีไซน์มาให้ดีพอจะแข่งขันแบบ competitive ได้นะครับอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ อาจจะยากในการหวังแบบนั้นแต่ผมว่าเราสามารถแข่งกันแบบ casual ได้ ไม่มีคำว่า pro player แข่งกันแบบการกุศลแข่งกันแบบว่า joy ๆมันๆอะไรแบบเนี้ยผมว่าอย่างเงี้ยพอได้นะครับคือแต่ว่ามันไม่ถึงขั้นแบบว่า competitive แบบจริงจัง gaming แน่นอนนะครับเกม TCG Pocket มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ ก็นั่นแหละผมในมุมมองผมนะผมคิดว่าเป็นแบบนั้นซึ่งอนาคตของเกมจะเป็นไงก็ต้องรอต่อไปนะครับเขามีทำให้เขียน questionnaire ใช่ไหมผมก็ไปทำนะเขาก็ดูจะ explore หลายอย่างนะครับกำลัง position เกมตัวเองอยู่ว่าเป็นแบบไหนผมว่ามันค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าคนที่เล่นจริงจังในเกมนี้เขาอาจจะอยากให้มันเป็นแบบ competitive มากขึ้นอยากให้มันซับซ้อนมากขึ้นแต่ว่า ผมว่าจริงๆหลักๆแล้วเนี่ย ผู้เล่นไม่ได้อยากได้อะไรที่จริงจังเกินไปนะอยากได้อะไรง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้น ผมว่าการออกแบบมันถูกต้องแล้วนะแต่ว่า ระบบ rank เนี่ยทำให้สุขภาพจิตในการเล่นมันเสียไปพุ่งตรงนะคือตั้งแต่มี rank เนี่ยผม ไม่สนุกกับมันเท่าไหร่นะครับต้องพยายามเปิดซองให้ได้อะไรแบบนี้ซึ่งแต่มันจะดีในแง่ของพวกกับการเงินของเกมก็ได้นะเพราะเขาต้องการรายได้นะมันก็บังคับให้ผมต้องใช้นาฬิกาทรายต้องใช้ไอ้นาฬิกาในการเปิดซองมากขึ้นนะคือผมใส่ฟรีนะครับแต่ว่าผมก็ดองนาฬิกาไว้เยอะกับ deck ที่ผมชอบอย่างเงี้ยสมมุตินะแต่ว่ากลายเป็นว่าผมทุกวันนี้ผมต้องเอาทรัพยากรตรงนั้นมาใช้ในการเปิดเพื่อหาการ์ด meta มาเล่นมาไต่ rank อ่ะซึ่งนั่นแหละ ก็ประมาณนั้นครับแล้วก็ผมก็ไม่ได้แบบหน่ายกระทั่งว่ากลับไปเล่นดาร์กตีน่าผมเบื่อนะครับ ผมว่ามันไม่สนุกอะผมอยากให้มีการ์ดใหม่ ทุกครั้งที่ผมได้เล่น rank เนี่ยผมอยากเอาการ์ดใหม่ deck นั้นมาไต่ rank นะครับ ผมเป็นอย่างนั้นนะ อ่ะโอเคต่อนะครับบ่นยาวไม่จบ The main exception currently are stage 2 strategy ก็คือมีข้อยกเว้นที่โปเกมอนร่าง3นะครับ stage 2นะ เขาบอกว่าเกรนินจาชื่ออะไรนะ เกรนินจาชื่ออะไรอะ จำชื่อไม่ได้แล้วเกโคงะเกโคงะก็ยังหาพื้นที่ได้อยู่ แต่ว่า deck อย่าง Lizardon EX นะแล้วโคบะ EX เนี่ยก็ค่อนข้างจะstruggle ในการที่จะแปลงร่างให้มันสำเร็จได้คือมันต่างกันนะครับเพราะผมคิดว่าไอ้เกโคงะเนี่ยมันไม่ต้องขึ้นมาบน active zone ในการตีนะครับแต่ว่า Lizardon EX จำเป็นจะต้องขึ้นมาบน active zone นะครับรวมถึง Crobat EX ก็ต้องขึ้นมาบน active zone ในการตีเหมือนกันแต่อันนี้มันตีจากแนวหลังนะมันไม่ได้หวังผลในการตีแนวหน้าอยู่แล้วมันก็เลยมีความสำคัญนะครับนี่คือมันรอได้ไงเนี่ยมันรอได้ที่จะ evo ใช่ไหมอยู่ที่ bench แล้ว evo ทีหลัง แต่พวกนี้ต้องโวให้เร็วที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ยังกลับมาเรื่องกับการถึงแม้จะมีนิมเฟียช่วยจัว นะมีไดคันดี้ช่วย evo เนี่ยก็ยังไม่เร็วพอนะครับเพราะฉะนั้นอ้าว โทษโทษเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังเป็นปัญหานะครับ ในเกมที่มันแบบมือมันแย่มากๆเนี่ยก็จะแพ้นะครับ ในเวลาเดียวกัน few player want a meta game where getting stage 2 Pokemon online by turn 3 is guarantee โอ้เร็วกว่านี้ไม่ไหวแล้ว คือถ้าเกิดว่าการันตี turn 3แปลงร่างจริงนะครับ deck พวกนี้จะไม่ได้เล่นเลยนะ เพราะว่าร่าง 3 มันเก่งกว่าเยอะนะครับ พวกโปเกมอนร่าง 3 มันเก่งกว่าโปเกมอน basic อยู่แล้วนะครับ The challenge for designers to create stage 2 decks that are worth running despite the lack of consistent อ๋อ without making them so strong that they entirely make game นั่นแหละ ผมว่าอันนี้ค่อนข้างจะยากนะครับ คือเขาไม่สามารถออกแบบโปเกมอนร่าง 2 ที่เก่งจนเกินไปได้ ถ้าเก่งมากๆเนี่ย แล้วไอ้ turn 3การันตีแปลงร่างอีกเนี่ย มันจะทำให้เกมมัน ก็คือเกมก็จะเอนไปที่โปเกมอนไอ้ ร่าง 3 ร่าง 2 เลยนะครับโปเกมอนร่าง 3 อ่ะ ซึ่งผมว่าในรูปแบบของเกมการ์ดเนี่ย แล้วพวก Legendary โปเกมอนที่แบบ hype นะครับมิวทูมิว ฮุโกลูเกียโฮโอ เคลกากราวดอนเรคอซ่ามันเป็น basic โปเกมอนอ่ะ มันต้องเก่งอ่ะ มันต้องเก่งพอจะเล่นสู้กับพวก stage 2ได้อ่ะ เออ ผมว่ามันต้องมีอะไรแบบนั้นนะครับ ผมว่ามันต้องมี mechanic บางอย่างที่ทำให้โปเกมอนทุกใบทุกแบบทุกวิธีเล่นเนี่ยยังสามารถอยู่ใน meta ได้นะครับไม่ใช่ว่าแค่โปเกมอน3ร่างจะอยู่ใน meta ได้อย่างเดียวอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ค่อยจะดี ซึ่งผมว่าตอนนี้มันค่อนข้างจะโอเคนะครับไอเรื่องแบบว่า consistent นะครับเรื่องความเสถียรของ deck เนี่ยมันเป็นเรื่องการจั่วแล้วก็มันเป็นเรื่องดวงนะครับ ก็ มันก็พูดยากนะครับ เออมันยากนะในการออกแบบการ์ดอะผมว่าแต่ก็นั่นแหละนะ มันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องรอดูกันต่อไปในอนาคตนะครับ อ่ะมาถึง deck ไหนที่ผม พาผมขึ้น master ใช่ไหมไม่มีสักใบในนี้นะครับมันคือ deck ช้างนะครับ <laughs> deck ช้าง มีดอชื่ออะไรนะดอแฟน แฟนฟี่ไอช้างอะช้างสีฟ้านะครับแฟนฟี่ ไหนไหนไหนดอแฟน มันสะกดยังไงอะ แฟนฟี่ปะ เออ นี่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 ผมมีช้างนะ อันนี้2ชุดใช่ปะช้างล่าง1 1 2ตัว ช้างล่าง2 2ตัวใช่ไหมครับ แล้วก็มี ลูริโอนะครับลูคาริโอนะลูริโอ2ลูคาริโอ2นะครับที่เพิ่ม damage 20ไอตัวนั้นอะ ability coaching อะ ลูคาริโอ นี่อันนี้นะนี่นะที่มี fighting coach นะครับบวก damage 20 นะครับ ก็คือให้ damage มันเพิ่มขึ้นนั่นแหละ แล้วก็มี ไทโรกนะครับ 1ใบนะเผื่อจั่วได้ใบแรกนะมาเผื่อจั่วได้ใบแรกแล้วก็เผื่อจะได้เป็นคนแรกด้วยคือ deck ช้างมีข้อดีตรงที่ว่าไม่ว่าเราจะเป็นคนแรกหรือคน2เนี่ยเราก็สามารถทำเกมได้นะครับเพราะว่าถ้าเรามีช้างใหญ่อยู่ turn 2เรา evo ใช่ไหมแล้วติด1 จี้เราก็ตีได้แล้ว50นะครับหรือถ้าเราเป็นคนแรกเรามีใบนี้นะก็ตี50เหมือนกัน แล้วผมก็ยังมีอีกใบหนึ่งด้วยนะ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะผมมีฮิตมอนชานไอฮิตมอนท็อปนะครับนี่ตีกระจายไปใบหลัง1ตัวด้วย ซึ่งก็ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกัน ถ้ามาผลแรกเนี่ยโอกาสแพ้ค่อนข้างสูงนะเพราะว่ามันเสีย1ใบใช่ปะ แล้วก็ทำช้างติด1จี้ด้วยต้องเสีย1จี้ติดด้วยนะถ้าเกิดได้ใบนี้เป็นใบแรกแล้วก็ได้ตีได้เป็นคนแรกเนี่ยมันจะช้ามากเลยนะครับทำให้ช้างอาจจะเตรียมไม่ทันแล้วก็ไม่มีลูคาริโอมาอีโวเล่นด้วยนะครับก็อาจจะแพ้ไปแล้วพวก support card ก็จะมี ชื่ออะไรนะไลลาสะกดไงอ่ะ ไลลาสะกดไงวะ LYRA มีไรล่า1ใบด้วยนะครับถ้าเกิดว่าช้างเจ็บนะอยากถอยช้างนะครับก็ใช้ไรล่าในการถอยเพราะว่า ไล ร่านะครับ เพราะว่าช้างเนี่ยมันติดจี้ 3 จี้แล้วมันถอย 3 จี้นะถ้าเราถอยมาแล้วเนี่ย ก็อาจจะทำให้เราไม่มีจี้ในการใช้ต่อก็ใช้ไลร่าในการถอยนะครับแล้วก็เอาตัวอื่นไปโดน KO แทนนะครับในกรณีที่เราเสียแล้ว1น็อกนะครับแล้วก็เรามีช้างที่เจ็บอยู่นะ แล้วเรามีเบนซ์1ตัวนะแล้วก็เอาบนต้นที่ไม่ใช่ EX 1ตัวไปสังเวยนะแล้วเอาช้างตีทีหลังอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ค่อยได้เกิดสถานการณ์นี้เท่าไหร่นะก็ส่วนมากก็จะแพ้นะ <laughs> นั่นแหละแล้วก็มีพวกน่าจะมีไซรัส1ใบด้วยมั้งนะจำไม่ค่อยได้ละประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็มีซิลเวอร์ด้วยซิลเวอร์นี่มาแรงจริงนะซิลเวอร์ ก็ดีอยู่ที่คิดนะคือมันข้อดีเนี่ยมันไม่ใช่ว่า เป็นการ์ด ส่ง support กลับไปอย่างเดียวหรอกแต่ว่ามันได้ดูมือฝั่งตรงข้ามด้วยนะผมว่าอันนี้ก็สำคัญนะ คือเปิดมา turn แรกเนี่ยบางทีเราดูมือใช่ไหมแล้วส่ง Professor กลับไปเงี้ยก็ถือว่าแบบช่วยได้เยอะมากนะเขาก็จั่วช้าลงใช่ปะ แล้วก็จังหวะสำคัญนะเราอยากรู้ว่าเขามีการ์ดอะไรบ้างเนี่ยเราก็ใช้ซิลเวอร์ แอบดูมือได้ด้วยนะครับแล้วก็จะได้เดา วางแผนถูกต่ออะไรเงี้ยถือว่าโอเคนะ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ Tournament Report Week ที่ 41 ของ Deck Wisdom of Sea and Sky นะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าผมส่งงานไปแล้วนะครับน่าจะพอมีเวลาทำแล้วก็เดี๋ยวผมจะอัด โปเกมอน VGC ต่อเลยนะครับก็ รอติดตามกันได้ในวันเสาร์นะ โอเควันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ